สิ่งมากๆเลย นะครับผมกับสวัสดีครับกลับมาพบกับผมน่านอนเล่นเกมนะครับกับเกมที่มีชื่อว่า เอ้าชื่อเกมหายไปไหนล่ะไม่เอาชื่อเกมขึ้นน่านอนนี่ไม่รู้เรื่องเลยโอ้โห ชื่อเกมอยู่ไหนแป๊บนึง ชื่อเกมที่มีชื่อว่า Half Sword นะครับเป็น demo 0.5 นะครับตอนนี้กลับมาพบกับอาฟูอีกครั้งหนึ่งนะครับกับเกมกับโหมดที่มีชื่อว่า Prepare yourself for the Ultimate Challenge เอาละ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปลุยกันเลยนะครับ Ultimate Challenge ก็คือ สู้ไปเรื่อยๆนะครับ Ultimate นะครับไม่มีวันสิ้นสุดนะครับ
โหด ที่ชัยยะ
มาดูกันมาดูกันนะครับผมมาดูกัน
คนดูกำลังมา
มาเราจะไปถึงกี่ตัวนะครับศัตรูจะมาเรื่อยๆนะครับให้เราต่อสู้นะครับผม อาฟูของเราตอนนี้กลายเป็นแบบว่าคิงชาลาแต่แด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 แต่แดแดแดเรียบร้อยแล้วโอ้โหเป็นไง Ultimate Challenge ได้เคียวมานะครับมองซ้ายมองขวาลุกอาราวมองรอบๆนะครับผมเอามาสู้ต่อสู้ต่อ
FC ครับ
ฮึบ เอาของหลุด ต่อหมัดอย่างเดียวหมัดอย่างเดียวหมัดอย่างเดียว ปับปับปับเราเป้าหมายของเราคือเอาไอ้เนี่ยมิกุมิกุบีมนี่แหละมิกุมิกุบีมเฮ้ยโหหยิบแล้วก็ต่อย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  ต่อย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 เรียบร้อยออกว่าเละไปกับหน้าต่อตาเรานะครับนี่ได้มาแล้วอาวุธสุดโหด โกด โกดเปรตโกดเปรตมาเฮ้ยโอ้โหมัน เฮ้ยจะเอ้ยโอ้โห เอา มาปั๊บปั๊บตีหน้าตีหลังไม่ตายคมแฝกอ๋อนาคาพ่นไฟนี่แน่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 เรียบร้อยชนะแล้วอย่างนี้ชนะแล้วนี่นี่ นี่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 หมัดเหล็กหมัดเหล็กมาแล้วนี่หมัดเหล็ก มากี่ตัวออกว่ารู้จักอาฟูหมัดจานบินไหมหมัดจานบินนะครับผมเอาว่ะเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโดนฟันหน้าโดนฟันหน้าไปดึงไปดึงโอ้ยไม่ได้ว่ะอาวุธต้องใช้อาวุธแล้วต้องใช้อาวุธแล้วฟึบฟึบฟึบหลบหลบเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บอันนึงโอ้โหโดนฟันหน้าหน้าแหกหน้าแหกนะครับผมอาฟูโดนฟันหน้าแหกเลยโอ้โหจมูกแตกไปแล้วนะครับโอ้โหโดนฟันที่แบบว่า บาดแผลตั้งแต่แก้มลงมาที่ปากนะครับอาฟูโดนฟันนะครับเฉียดๆนะครับผมหน้าแหกเลยครับผมโอ้โหเอาวะดูอาฟูจะไปได้ถึงเมื่อไหร่เอ้ย
หน้าไทยเกาะ
เอ้ย เราต้องใช้ดาบแล้วหน้าแหกหน้าแหกขนาดนี้ต้องใช้ดาบแล้ว เฮ้ยเอ้ยเอาวะเฮ้ยเอ้ยโหเกือบโดนขวานโอ้ย ไอ้หมอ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 โอ้ Ultimate Challenge ไปถึงแค่3ชั้นเองเอาไหม เอาไหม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 ไปต่อไปต่อ ห้ามตายห้ามตายอาฟูห้ามตายมาเราอยากจะรู้ว่าไปถึงไหน เอ้ยโอ้โห โอ้โหมันให้
นี่
อุ้ยโดนสองมาสามารถเรียบร้อยขอบคุณสำหรับตดนะครับขอบคุณสำหรับตดนะครับคุณเอสทอม นะครับผม มาอาฟูได้ขวานมาแล้วอาวุธคู่กาย
ไส้แตก
เฮ้ยจะลบอุ้ยโดนค้อนดีดีมากขอบคุณมากครับสำหรับปิ้วปิ้วนะครับปิ้ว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  mini heart นี่เรียบร้อย เยะ เละเยยอ่ะ เละเละเลยมาถ้าขวานอยู่ในมือฟู่อ่ะไร้เทียมทานนะครับผม ฮึบจ้าเอาลองฝึกปลาก่อน
แทงกดอะไรครับ
แทงกดแอดกดแอดครับกดแอดครับ
เอาแมวไหม
เฮ้ยนี่เฮ้ยเริ่มปลาเป็นเริ่มปลาเป็นนะครับน้ำเย็นปลาเป็นน้ำเย็นปลาตายเฮ้ยชึบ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 อ่ะฟูนะเฮ้ยกูฟูนะเว้ยเฮ้ย นี่กันล่ะอุ้ยโอ้โหยโอ้โหทุกคนขวานฟาดหน้าจนแบบว่า ละลายนะครับต้องเข้าใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่า แอนิเมชันละลายนะครับผมโหดขนาดไหนถึงกับแอนิเมชันละลายเลยนะครับไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเอาว่าขวานนี่แหละคือคำตอบแต่เก็บดาบไว้หน่อยเพื่อเป็นอะไรนะครับเป็นอะไรในการต่อสู้มา ฟึบขวานโอ้ยอุ้ย บ้าเอ้ย บาดเจ็บบาดเจ็บเฮ้ยรู้แล้วเดี๋ยวต่อไปก็เอาไอ้นั่นน่ะเอาโล่มากันหลัง เดี๋ยวก่อนมา รู้จักอาฟูไหมอาฟูขวานซิ่งนะเว้ย จะไม่ผ่านก็ <laughs> จะไม่ผ่านก็ตรงนี้แหละแม่งเอ้ย หนึ่งกดผิดกดผิดกดผิด เฮ้ยมันแทงมาหลบหลบหลบโอ้ยไม่ไหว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 เฮ้ยจันบิน เฮ้ย เออ เออเออเอออุ้ยมันหลบเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยแย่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 มากแย่มากแย่มากที่โดนลุมนะครับผม ไอ้หลบอย่าหอกข้างแคร่ไอ้พวกเขมรไอ้พวกหอกข้างแคร่ นี่ล่ะ เออสวจัดคืออะไรอะสวจัด เออมาอุ้ย เออเออเออเรียบร้อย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 เอ้ยหลบหลบหลบปึ๊บฟันแขนบาดเจ็บบาดเจ็บกูยากว่ะยาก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 ทุกคนยากยากยากศึกนี้ยากศึกนี้ยากเก็บขวานก่อนเก็บขวานก่อน เอามีดมาเอามีดมาเอ้ยเอ้ยอาวุธคู่ว่ะอาวุธคู่ขวานว่ะ เฮ้ย ต้องใช้ดาบยาวนิดนึงว่ะต้องใช้ดาบยาวนิดนึงว่ะถึงจะชนะเอ้ยอย่าเข้ามานะเว้ยอย่าซีเหล่งนะเว้ยอย่าซูลิงเดี๋ยวซีเหล่งนะเว้ยบอกให้ก่อนอย่าให้ก่อนอยากเบ้าเหรอเดี๋ยวได้เบ้านะเบ้าหน้านะเบ้าหน้านะเฮ้ยเอาอะไรสักอย่างเอาอะไรสักเอาอาวุธหลุดมือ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 ปึ๊บปึ๊บ ฟึบฟัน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  เฮ้ยใส่หมวกก่อนใส่หมวกขวานเอ้ยเอ้ยเอา ขวานข้างนึง ใส่ ฟัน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 เอ้ยอย่าแทงโอ้มันแทงกระแทกมามันกระแทกมามันกระแทกมามาขวางขวานเรามาสู่ขวางขวานเรามาสู่ขวางขวานโอ้ยขวางไปได้แค่นั้นแหละ หนึ่งหนึ่งเฮ้ยดาบคู่ไงดาบคู่ไงเฮ้ยเอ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 ้ยโอ้ยแม่งไอ้แทงกับโดนเอ้ย นี่ไงล่ะวิชาเฉือดเฉือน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 เฉือดดันดันไปดันไปเอ้ย
เกมฟรีไหมครับ
หลบหลบสับสับเกมฟรีอยู่ครับยังฟรีอยู่ตอนนี้เฉือน เฉือน เฉือนเฉือนนี่เขาคอเรียบร้อยวิชาเฉือดเฉือนขอโล่ขอโล่ขอโล่ ฟึบโหยโล่กระเด้งเข้ามือเขาเรียกโล่กระเด้งเข้ามือเอ้ยไอ้กันใจเย็นใจเย็นใจเย็นโล่เมื่อกี้จังหวะโล่ลอยเข้ามือโคตรเฟี้ยวอ่ะเฮ้ย เอ้ยอะไรเล่าอะไรเล่าเฮ้ยอะไรเล่ามาดาบโล่ดาบโล่เอ้ยบ้าเอ้ยโดนลุมโดนลุม
โหลดใน
โหลดฟรีโหลดฟรีใน Steam นะครับอ้าวล้มล้มล้มอยู่ๆก็สะดุด <laughs> สะดุดตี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 สะดุดสะดุดอะไรอ่ะมันสะดุดอะไรไม่รู้ ฟันคอฟันคอไปแล้ว เฮ้ยใช้สปาร์ต้าดีกว่ามั้งเอ้ยหลบไฟซ้ายขวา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 ไม่มีอะไรดีกว่าการฟันซ้ายฟันขวาอีกแล้วนะครับผมฟันซ้ายฟันขวาฟันซ้ายฟันขวาเป็นจังหวะจะโคนฟันซ้ายฟันขวาฟันซ้ายฟันขวาฟันขวาลงไปหนึ่ง
โหลด
แล้วซ้ายฟันซ้ายฟันขวาฟันซ้ายฟันขวาจำไว้ว่าก้าวชิดจ้วงแทงก้าวชิดจ้วงแทงก้าวชิดจ้วงแทงแทงแทงเอ้ยได้อยู่ได้อยู่เอาโลกันแล้วก็แทงแทง
ตอนนี้มีอัปเดตเลิกหรือยังครับ
เอาวะเอาวะแทงเอาโลกันแล้วแทงเอาโลกันแล้วแทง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 เอ้ยฟัน ฟัน โลกันแล้วแทงเอ้ยเอ้ยอย่างนี้อย่างนี้เที่ยวอย่างนี้เฟี้ยวอย่างนี้เฟี้ยวโลกันแล้วแทงโลกันแล้วแทง โลกันแล้วแทง
พระเจ้าตากสินมาหรอครับ
ใหญ่เข้าหน้านะ ใหญ่เข้าหน้า โลกกระแทกโอ้ยโลกกระแทกล่วงเลยล่วงเลยฟึบ
อัปเดตแล้วหรอครับ
ยังไม่อัปเดตครับยังไม่อัปเดตครับผมอันนี้ผมผ่านหมวดบอสไงผ่านหมวดบอสมาไงใส่เกาะก่อนใส่เกาะขาก่อนเอ้ยยังมีโล่อยู่อุ้ย3ตัวรอบนี้ให้3ตัวเหรอรอบนี้น้องจัดให้พี่3ตัวเหรอน้องเดี๋ยวพี่จัดให้น้องแป๊บนึงใจเย็นก่อนพี่ขอใช้โล่ใหญ่ดีกว่า
โทรศัพท์โหลดได้ไหมครับ
โทรศัพท์ยังโหลดไม่ได้นะรู้สึกว่าตอนนี้ยังโหลดไม่ได้นะครับผมแต่ตอนนี้วิ่งหนีไปก่อนนะครับวิ่งวนไปเรื่อยๆนะครับเพื่อเอาโล่ใหญ่ปุ๊บโล่ใหญ่ได้มาแล้วกัน เฮ้ยผมอยากได้นี้ว่ะอยากได้อีโต้อีโต้ยาวเฮ้ยค้อนว่ะค้อนเหรอเอ้ยต้องเอาอีโต้ก่อนเอาอีโต้ก่อน
หมอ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 
ไอ โต้อีโต้น่าจะดีกว่านะครับอีโต้ยักษ์อีโต้ยักษ์
พระเจ้าตากสินมาหรอครับถ้า
มาสวัสดีครับพระเจ้าตากสินใครวะเนี่ย
โหลดได้
ล่วงไปแล้วนะครับผม เอ้ยเอาอยากได้นั้นอ่ะอาวุธยาวอาวุธยาวเฮ้ยอย่าเดี๋ยวค้อนกระแทกหน้านี่โดนจบเลยนะเราโดนค้อนกระแทกหน้านี่อาจจบเลยนะ เอ้ยหยิบไม่ถึง เอ้ยเอื้อมไม่ถึงโอ้ยห่างกันแค่เอื้อมมือแต่เอื้อมไปไม่ถึงอ่ะ ไปนึงไปนึงต้องวิ่งวนวิ่งวนวิ่งวน
@EMC ครับ
วิ่งทิ้งทิ้งทิ้งโอ้ยจบหยิบได้แล้วอาวุธยาวอาวุธยาวมึง
ชื่อโต้
มือสวัสดีครับผมสวัสดีครับอันนี้ไออาฟูครับอาฟูยังไม่ตายนะครับจาก part ที่แล้วนะครับอาฟูยังไม่ตายนะครับผมอาฟูยังไม่ตายทุกคนใจเย็นๆ อย่า นี่ละนี่ละนี่ นี่ละนี่ละเรียกอาฟู ยังไม่ตาย ยังไม่ตายตัดมือไปเลยเอาไงเฮ้ยนี่ค้อนอยากได้ค้อนมันโอ้ยโอ้ยโอ้ยหมอหมอหมอ โห เอาฟูเมื่อกี้กี่ turn วะเมื่อกี้กี่ turn นะ ผ่านไปได้3 turn นะครับสำหรับโหมด Ultimate นะครับผมไม่ธรรมดาจริงเลยว่ะ ไม่ธรรมดาจริงนะครับผม เปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้ด้วยนะ
ดาบ
ไปต่อไปกันต่อไปกันต่อ
หมอ
หมอหมอหมอ มา อาวุธคืออะไรอ่ะอาวุธคือหอกข้างแค่อะหอกข้างแค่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 มา หอกข้างแค่มาเฮ้ยเอาเฮ้ย ตายแล้วยังไม่ปล่อยอีกเหรอยังไม่ปล่อยกระทืบยังไม่ปล่อยกระทืบไม่คืบกระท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 ืบไม่ปล่อยกระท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 ืบเอาหยิบอะไรติดมือมาเอาวะอาวุธนี้แหละ
ไอโยงอยู่ไหนครับ
ที่จะทำให้เราไปต่อ ไอโยงไปแล้วไอโยงจากไปแล้วนะครับผมเฮ้ยแทง ตก นี่ละอันนี้คืออาฟูนะครับ สำหรับคนที่ดูย้อนหลังมาทางช่องแดงนะครับผมจะรู้ว่าอาฟูก็โหดเหมือนกันดูอาฟูติดตามอาฟูได้นะครับเขาแก้แค้นให้พี่ชายสำเร็จนะครับจนมาถึงโหมดนี้แล้วนะครับโหมดนี้แล้วแทง
เกมอะไรครับ
แทงแลกแทงกัน เอา ดับ โอเคโหมดนี้ยังอยู่นะครับสำหรับดับอนาถแล้วแต่โหมดนี้ก็ยังอยู่นะครับเอาว่าอาฟูก็จะอยู่ได้ยาวๆตลอดไปนะครับผมโอ้โหขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตาม
พี่ชายไอฟู่คือไอโย่งหรอครับ
พี่ชายไอฟูคืออาเฟยนะครับผมต้องไปดูย้อนหลังนะต้องไปดูย้อนหลังนะนี่ไม่ใช่ FC นี่หว่า <laughs> ไปกันต่อกับโหมดนี้นะครับ Ultimate Challenge นะครับเล่นยาวๆดูซิว่าเราจะไปได้ถึงไหนนะครับ ได้กี่คะแนน โอ้ยแม่งไอ้ตัดมือทิ้งหมอก่อนหมอก่อนนะหมอก่อน Ultimate Challenge นี่มันยากว่ะ
โชตีบอส 3ได้ไหมครับ
โอ้ชีตตีบอส3ได้ไหมครับได้บอส3ตัว1 2 3ตัวนี้เหรอ เดี๋ยวจัดให้เลยบอสตัวที่3อ่ะ ใช้อะไรไปตีมันดีวะ ใช้อะไรไปตีมันดีวะอันนึง ดวลดาบออกมาเลยดีกว่าสำหรับบอส3อ่ะผมบอกให้เลยระดับผมมันต้องดวลดาบอยู่แล้วนะครับดวลดาบอยู่แล้วนะครับผมนี่ดาบมาบอสตัวที่3อยู่ไหนไม่ใช่ว่าบอสตายหมดแล้วเหรอ
Let cooler
ไปต่อ ไปต่อไปต่อโอ้
prevail on this day.
low rank bonus point บวก6เฮ้ย เอาเหรอ คือ rank ระดับล่างนะครับ bonus point บวก6ก็คือเอาว่ะลองดูลองดู งงว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยโอ้โหเจอกับบอสเลยเหรอเฮ้ยอะไรวะอ๋อ ไอ้นี่ไงก็คือถ้าเราเล่นแบบอ่อนสุดแล้วเจอกับ rank สูงอ่ะ bonus point มันจะบวก6แต่ศัตรูมันคือจัดเต็มมากใครจะไปสู้ไหวเดี๋ยวก่อนยิ่งกว่าบอสระดับ3อีกโอ้โห เตะไข่อย่างเดียวแล้วกูเตะไข่อย่างเดียวแล้วหนี เดี๋ยวก่อนเอ้ยมีโล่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 อย่างไรก็มีโล่กันหลังกูวะเดี๋ยวก่อนเอาโล่แดงหน่อยได้โล่แดงหน่อย บ้าเอ้ย คือ bonus point บวก6ก็ดีก็จริงแหละแต่ว่า ไอ้พวกนี้มันโอ้โหมันเกาะมันหนากว่าเอ้ยก็แพ้ง่ายดิ เอ้ยแย่แล้วแย่แล้วชีวิตวาวุ่นเลยดีๆชีวิตวาวุ่นเลยอาฟู ไอตัวนี้ชื่ออะไร ได้อยู่ได้อยู่ฟันอยู่ฟันอยู่ฟันรัวๆฟันรัวๆเรามีความไวไงถึงเราจะไม่ถึกแต่เรามีความไวไงเรามีความไวไงใช้ดาบตีไปเรื่อยๆนะครับโดยที่ไม่สนว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้านะครับผมเรายังไม่โอ้ยเข้าเฉยเอาว่ะ
ให้มันสู้กันไปก่อนค่อยตีหลัง
ใช่ใช่แต่ไอตัวนี้มันไม่ยอมสู้กับผมไง มันเอ้ยเอ้ยเออชก
พี่เล่นไก่จ๋าให้หน่อยครับ
ชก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 
ขอท่าเตะไข่หน่อยครับ
ชก ชกชกเอ้ยออกไปออกไปออกไปออกนอกสนามไปเตะออกนอกสนามเตะ อ้าว ทำไมผมสลบล่ะครับเฮ้ยตัวตัวกับมันปะล่ะตัวตัวกับมันปะล่ะ เฮ้ยโอ้โห โอ้โหดูจัดเต็มจัดเต็มจัดเต็ม
FC
โอ้จัดเต็มเลยคอนหนามากโอ้ยจัดเต็มมันจัดเต็มมันจัดเต็มโอ้ยเราจะแพ้เราจะแพ้เราจะแพ้ไม่ได้เอ้ยยาโอ้ยจัดเต็มกูเกิน โอ้โหดูดิ ดูฝั่งขวาคือตัวเรานะครับฝั่งซ้ายคือตัวมันนะครับคือมันก็จัดเต็มผมเกินผมจะสู้อะไรเอาอะไรไปสู้กับมันดูดิดูดิโอ้โหมีแค่ดาบโง่ๆอันเดียว
เกมมันเกม
มา มัน
ไม่ผ่านบอส3สักทีแบบปกติไม่มีก่อน
โอ้ยยิ่งกว่าบอสอีกพวกนี้นะครับบอสสามผมชนะมาแล้วบอสสามมันแพ้มุมจำไว้แค่นี้
พูดมัน
จำไว้แค่นี้ว่าบอสสามบอสตัวที่สามมันแพ้มุมนะครับผมทุกคนบอสตัวที่สามมันแพ้มุมนะแต่นี้ผมผ่านบอสสามมาหลายรอบแล้วไงมาสู้กับไอ้ตัวนี้แล้วมาซ้ายขวาอย่างเดียวซ้ายขวาซ้ายขวาอย่าเข้ามาโอ้ยโดนตีหนีหนีค้อนมันหนักซ้ายขวาซ้ายขวาเอ้ยซ้ายขวาซ้ายขวาเอ้ยซ้ายขวาซ้ายขวาประหยัดแรงที่ซ้ายขวา1
เข้าไป
2 3 4 4ครั้งพอเดี๋ยวแรงหมดเดี๋ยวแรงหมดเฮ้ย1 2 3 4 เอ้ยดีมันไม่ค่อยบุกเข้ามา1
เกมพูดมัน
2 3 4เอ้ยโดนหัวโดนหัวโดนกระแทกหน้าโดนกระแทกหน้าถึงกระโยกเฮ้ย1 2 3 4เฮ้ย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 มีเซมากุเตะเซมากุเตะเดินมากุต่อยนี่โอ้ยโดนแตกอุ้ยแตกกูก็เซกูก็เซเซมากุเตะเดินมากุต่อย เตะเตะเตะหลบหลบเขาใกล้ไม่ได้เขาใกล้ไม่ได้เขาใกล้ไม่ได้ตื่นเต้นเก็บ เอ้ย อย่าเข้ามาไอ้หนูเฮ้ยซ้ายขวาซ้ายโอ้โดนก็อีกเกือบโดนหัวเกือบโดนหัว มันเคาะมันเกือบซ้ายขวาซ้ายขวาเอ้ยอุ้ยเอ้ยเข้าบางอย่างบางอย่างทำให้เลือดมันกระเฉาะออกมาบางอย่างทำให้เลือดมันกระเฉาะมาจะว่าไปแล้วดาบของเราก็คมเหมือนกันนะเนี่ยดาบเราหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งพอเดี๋ยวหมดแรงใจเย็นใจเย็นเฮ้ยหนึ่งสองสามสี่ถอยหนึ่งสองสามสี่ถอยหนึ่งสองสามสี่ถอยถอยถอยอย่าเข้ามาลึกอย่าเข้ามาลึกอย่าเข้ามาลึกฮะฮะฮะหนึ่งสองสามสี่ถอยหนึ่งสองสามสี่ถอยหนึ่งสองสามสี่ถอยใจเย็นหนึ่งสองสามสี่ก็ยึบไปข้างๆก็ยึบไปข้างๆใจเย็นเย็นหนึ่งสองสามสี่ถอย เฮ้ยถอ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 ยจนมุมแล้วถอยหนึ่งสองสามสี่เอาอ่ะหนึ่งสองสามโอ้ยโดนเตะโดนกระแทกขาโดนกระแทกขาแย่แล้วหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ถอยหนึ่งสองสามสี่ถอย เอาเอ้ยบนเอาเอ้ยถอยเอ้ยฟึบฟึบหนึ่งสองสามสี่ถอยหนึ่งสองสามสี่ถอย ใจเย็นใจเย็นหมดแรงเดี๋ยวหมดแรง slow motion หมดหนึ่งสองโอ้ยโดนกระแทกขาอีกแล้วโดนกระแทกขาอีกแล้วดีนะตัวอึดตัวอึดผมเป็นแชมป์ไงผมเป็นแชมป์ที่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่โอ้ยอย่าเข้ามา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 โอ้ยเลือดสมทั้งตัวแล้วแป๊บนึงอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเฮ้ยหนึ่งโอ้ยโดนกระแทกอีกแล้วอย่าพี่ใจเย็นพี่หนึ่งสองสามสี่โอ้ถ้ามันใช้ดาบนี่ผมล่วงไปแล้วเนี่ยดีมันใช้ค้อนหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสาม หนึ่งสองเอ้ยโอ้ยเอ้ยบากเอ้ย หนึ่งสองสามสี่เอ้ยโอ้ยมันก็เยอะ หนึ่งสองสามสี่ถอยเอ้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 ยบันอุ้ยอ๋อตัวอ๋อเราสูงกว่าเว้ยเรามีแรงเยอะกว่ามันน่าจะอยู่ในเกาะมันน่าจะแบกเกาะหนักนี่ล่ะเออเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วหนักหนึ่งเออเอ้ยเข้าหัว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 เออเข้ากระแทกหน้า เออเอออืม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 เออเอ้ยวนไปเรื่อยฟันวนไปเรื่อยเอ้ยใจเย็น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 เออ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 เอ้ยเอาว่ะเอาว่ะขอนมันหลุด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 เฮ้ยตีละ ขอนกระแทกหน้าเฮ้ย ขอน
Have mercy on me.
กระแทกหน้าขอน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 กระแทกหน้า โอ้ชนะว่ะไม่ไร้เทียมทานอย่างนี้วะให้ตายเดี๋ยวดูสภาพสิ โอ้โห เย็นไปทั้งตัวนะแขนนะขา โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีนะไม่โดนจุดตายนะครับมันไม่โดนจุดตายส่วนใหญ่มันจะตีขาตีข้างเรานะครับผมเอาวะชนะเฉยบวก6ไปดิคะแนนบวก6เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอุ้ย แล้วยังมีหน้าให้มันลุมกูอีก เอ้ยลองดูปะล่ะลองดูปะล่ะให้มันลุมเลยปะล่ะ ทุกคนอาฟูจะรอดหรือไม่นะครับกับการ4 รุม 1นะครับมาเอาใจช่วยกันได้ใน Half Sword ตอนนี้เลยครับลุย <laughs> โอ้โหจะเต็มทุกตัว <laughs> มึงเฮ้ย4 ตัวกับกูชุดเปล่าๆแม่งเอ้ยจะรวยจะรอดไหมเนี่ยมาดูกันนะครับผมว่าจะรอดหรือเปล่าเอาใจช่วยกันได้ใน Half Sword Demo 0.5 ว้าบหลบซ้ายซ้ายขวาซ้ายขวานักดาบอันดับหนึ่งว่าเอาว่านักดาบอันดับหนึ่งนะครับผมแล้วเอ้ยซ้ายขวา ซ้ายขวาซ้ายขวาว้ายเยอะเกิน เอ้ยเอ้ยเอ้ยกันโอ้ยกันได้อุ้ยเดี๋ยวก็โหยากยากยากเฮ้ย slow motion หมดซ้าย โดนแล้วอย่าจับอย่าจับอย่าจับ โอ้ยโดนลากโดนลากถอย บ้าเอ้ยใครมันจะไปชนะวะ ลองได้ถ้าชนะได้แต่ก่อนเดี๋ยวหาอาวุธใหม่ก่อนแป๊บนึง หาอาวุธนี่
ระดับแม่ทัพเลยนะพี่
นี่ นี่ ต้องเจอนี่
เตรียมตัว
นี่นี่ต้องเจอนี่เขาเรียกว่า น้องไก่หนามมาดูซิว่าอาฟูกับน้องไก่หนามนะครับ จะไปได้ไกลขนาด ไหนมาเลย
Might we not finden a path of peace?
ขอ 4-1เมื่อกี้ได้ไหม ไม่มีแล้วเหรอตัวก่อนตัวก่อน โอ้โหมา ตัวก่อนมา ถ้าไก่หนามมันไม่กลัวนะครับถ้าไก่หนามผมไม่กลัว
Mangekor!
ถ้าไก่เอ้ยมันจับไอ้แม่เล่นจับเหรอเล่นจับเหรออุ้ย คอนปิวไปนู่นแล้วถ้าเจอไก่หนาม
จอเล็กเกินไหม
ผมไม่กลัวผมไม่กลัวจอเล็กไปเหรอจออะไรเล็กอะ จออะไรเล็กครับนี่ล่ะ ถ้าไก่หนามไม่กลัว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  ถ้าไก่หนามไม่กลัวถ้าไก่หนามไม่กลัวตายไปซะ เรียบร้อยมา
Thy driver is proved. No need for more proof.
จอเกมไม่แต้ม
จอเล็กอะไรเหรอ
พี่ซูมจอใหญ่ไปครับ
พี่ซูมจอใหญ่ไปใช่ไหมครับ
ช้าใหญ่
ปรับเป็นดูแนวนอนได้ไหม
มันต้องดูแนวนอนถึงจะเต็มนะ
ครับผมดูแนวนอนนะครับดูแนวนอนนะครับ
น้องๆ
ไปตัวก่อนตัวก่อน มา ไก่น้ำโอ้ย ไก่น้ำ ไก่น้ำต่อให้เกาะ
Scarlet!
ต่อให้เกาะแน่นทั้งตัวไก่น้ำก็บ่ยั่นไก่น้ำก็บ่ยั่น ไก่น้ำก็บ่ยั่นไก่น้ำก็บ่ยั่นบอกแง่ว
Let us sheathen our swords in honor,
เอาว่าไปกันต่อ
not in
ยาวๆยาวๆเอ้ยไก่หนามมันโหดจริงๆนะผมชอบไก่หนามนี่แหละ เอาสิ เอาสิอู้ เกาะหนาเกาะหนาอย่าได้มาดัน <laughs> มันชอบใช้สูตรดันอะนี่สูตรดันนะผมแพ้ตลอด สูตรดันผมแพ้ตลอด ถ้าเป็นสูตรดันผมแพ้ตลอดเลยล่วงไปแล้ว ทุกอย่างอยู่ในความสงบทุกคนทุกอย่างอยู่ในความสงบ
ทำไงครับ
ทำไงครับ
อย่าลืม555
โอ้ย ดันออกไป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 เดี๋ยวแพ้แพ้เลย
Grant me leave to live.
เอาไก่หนาวออกมาเรียบร้อย
Speaking we of terms, not of swear.
มาเจอแล้ว 4-1 มา 4-1 ไก่หนาม ทุกอย่างอยู่ในความสงบทุกคนต้องใช้สมาธิ
ไก่หนามโหดจริง
หลับตาแล้วก็ฟันอุ้ยอุ้ยหลบเฮ้ย
หนามทะลุเกราะได้
ฟัน
Now, sir.
ชายหนามมันทุลุเกาะได้ฟันอุ้ยเรียบร้อยล่วงไปหนึ่งมา เฮ้ยทุกอย่างอยู่ในความ slow motion โอ้ยไก่หนาม 4-1 ก็ไม่ไหว <laughs> หมอ โอ้ย 4-1 ไม่ไหวว่าไก่หนาม โอ้ติดลบบานเลยไก่หนาม เอาใหม่เอาใหม่ตัว ถ้าตัวไก่หนามบยัน เฮ้ย
55,555
อุ้ยเข้าหัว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 
เรียบร้อยแบบนี้
เอาดิเอาดิไก่หนามไก่หนามเตรียมฟาด
Hellway.
เข้ามา 1-2 เหรอใช้ 1-2 เหรอใช้ฟันซ้ายขวาเหรอนี่ล่ะอุ้ยเข้าคออปิดเลือดอปิดเฮ้ยฟึบฟึบฟึบ
Buffoon.
ฟึบฟึบปึ๊บเอ้ยเอ้ยเอาเฮ้ยมันสู้มันสู้ดันแค่ดันก็ล่วงแล้วเป็นไงเป็นไงเฮ้ยนี่ล่ะเข้าคออีกทีนึง เข้าไงเล็งดีๆเฮ้ยเข้าคออีกทีนึง <laughs> เรียบร้อยนะครับผม
We seek no quarrel with thee, nor thy kin.
ไปอยากโดนลุมแล้วชนะว่ะอยากโดนลุมแล้วชนะว่ะ มามันต้องมีสักวันน่ะ หลับตา ตีล่ะโอ้โหหลับตาเป็นไงเป็นการหลับตาแบบว่าฟังเสียงนะครับรู้จักไอ้นั่นปะ
เอาเรื่อง เกมอย่างปัน
หลับตา ตีล่ะไก่หนามปักแขนอุ้ยมันมีเกาะแขนมันมีไก่แขนใจเย็นๆเราต้องตั้งสมาธิ
แล้วว่ะ
ระดับซามูไรซามูไร ฟึบ ฟึ้งเอ้าโดนตัวนู้นเล็กตัวนี้โดนตัวนู้น <laughs> เล็กตัวนี้โดนตัวนู้นมาหนึ่งมาหนึ่ง ซ้ายขวาเฮ้ย เอาเล็กตัวนี้โดนตัวนู้นอีกแล้วแม่งเอ้ยไก่หนาม ไม่ไอ้นี่ใจเย็นเดี๋ยวหาเดี๋ยวตามหมอให้ใจเย็นสู้ก่อนสู้ก่อนเฮ้ย slow motion หมด โอ้ยฟันขาผม เฮ้ยทำไมผม slow motion หมดได้เรื่อยๆแป๊บนึง เล็ง หลับตาเวียงนี่ล่ะเขาแขนไอ้ตัวที่ไม่มีเกาะแขนนี่ล่ะต่อเนื่องต่อเนื่อง วู้ เอาว่ะเฮ้ยเราสามารถฟาดทีเดียว3ตัวได้ไหมเดี๋ยวรอให้มันวิ่งมาทีเดียว3ตัวนะครับแล้วก็วิ่งฟาดแบบเฉียดๆนะครับนี่เล็งดีๆนะหลับตาฟาดทีเดียว3ตัว1 2 3โอ้โหเป็นไงเป็นไงฉีกโอ้ยเอาหนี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 มาเหลือ2ตัวเดี๋ยวฟาดทีเดียว2ตัวฟาดทีเดียว2ตัวดูนะครับ เดี๋ยวให้มันเรียงเป็นหน้ากระดานหน้ากระดานก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น หลบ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  หลบเอาใกล้กันแล้ว1 วบหลบไว้หลบเหรอหลบเหรอใจเย็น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  ใจเย็นใจเย็นแทงนะแทงนะเห็นไหมเห็นตะบองหนาไหม แทง เฮ้ย ตัวสุดท้ายแล้วตัวสุดท้ายแล้ว แทง เฮ้ยเอาดาบหล่นมือดาบหลุดมือเฮ้ยดาบหลุดมือเหรอ ซ้ำก่อนซ้ำก่อนดาบหลุดมือแล้วยังจะสู้เหรออ่ะเพื่อเป็นให้การให้เกียรติมาต่อยก็ได้ต่อยก็ได้ต่อยก็ได้ให้เกียรติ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  เอาดิเอาดิให้เกียรติแล้วเป็นไงลูกผู้ชายไม่เอาเปรียบอยู่แล้วไม่มีเอาเปรียบอยู่แล้วไอ้หนู นี่เอาว่า ฟิวเอาไปดิลุกขึ้นมาเป็นไงอุ้ยพี่ชนะว่ะ
พี่ครับ โทรศัพท์เล่นได้ไหมครับ
4-1 พี่ 4-1 ชนะครับน้องทุกคน
อย่างตึง 555,555
<laughs> ขอบคุณสำหรับตุ๊กตานะครับผมไปกันต่อ
Let reason rule and where rage might reign.
5ต่อย
มาอุ้ยมา 4-1 อีกแล้ว 4-1 กับน้องไก่หนามเฮ้ยไก่หนามมัน
5 ลูก
ไม่ธรรมดาว่ะ
ข้าวเหนียว
นักสู้พันข้าวเหนียวว่ะ
อยากกันแหมติดตามเลย
1 2 3 หลับตาฮึบ
มันมากค่ะ
ตีแขน ตีแขนโอ้ยติดโอ้ติดติดโอ้ติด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 หนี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 วิ่ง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 หลบมาทีละตัว
รู้ว่าต่อยได้ต่อยให้หมดไปเลย
slow motion หมด
เล่นในโทรศัพท์ได้ไหม
ฮึบ ตีอุ้ยตีสองตัวตีสองตัวล่วงล่วงสอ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 งใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวรวบทีเดียวสองเฮ้ย กันก่อนกันก่อนใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวรวบทีเดียวสองเดี๋ยวเล็งดีๆเล็งดีๆเล็งดีให้มันใกล้ๆกันให้มันใกล้ๆกันฟาดทีเดียวสองจะได้ไม่เปลืองแรงนะครับ การ footwork ถอยหลังของเรามันไม่ธรรมดา slow motion หมด โอ้ยมันแลกกันแลกกันใจเย็น อุ้ยเลือดเราก็ปิดเหมือนกันเลือดเราก็ปิดเหมือนกัน slow motion หมด โอ้ยแม่งเอาขวานจามเขาสี่ข้างผม เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วบาดเจ็บโอ้ยเอ้ยไม่ slow motion แล้วฟาดเลยแล้วกัน โอ้ย โอ้ยผมก็โอ้ยเหมือนกันโอ้ยต่างคนต่างโอ้ยโอ้ยผมก็โอ้ยเหมือนกัน โอ้ยผมก็โอ้ย โอ้ยโอ้ยยอมเถอะใช่ยอมเถอะอย่าสู้กันอีกเลยอย่าสู้กันอีกเลย อย่าสู้ กันอีกเลย
Too much hath been lost
โอ้ยผมก็โอ้ยเหมือนกันมาโอ้ยแข่งกันโอ้ยมาดิโอ้ยดิเอาดิกูก็โอ้ยเอาสิไม่ยอมหรอก
by loss and more.
เอามา เฮ้ยลองเอาขอทานมาสู้กับพวกนี้วะล่ะเอาเรื่องกันนะ <laughs> ไก่หนามฟาดเฮ้ย
ฟรี
ไก่หนามฟาด เอ้ยไก่หนามฟาดเอ้ยไก่หนามฟาดอีกที หมดยังหมดแล้วอุ้ยไก่หนามมันเก่งเกินไก่หนามเก่งเกิน ไก่หนามเก่งเกินทุกคน ไปเอาไอ้นี่ดีกว่าไป เอาขอทานมาสู้ดีกว่าแบบ อยากต่อให้อะครับน้องๆเอาไปออกหมดเลยใช่ไหมเนี่ยก็ เอาใหม่ใหม่กลับก็ไปใหม่กลับก็ไปใหม่
เก่งนึกว่าสปาร์ตัน300
เก่งเกินเนอะตัวละครหลังจากเล่นจบโหมดนะครับเล่นจบ ทุกอันแล้วนะครับไม่เก่งเกินเก่งจนแบบว่าเฮ้ยนี่กูเหรอเนี่ยอย่างนี้เลยอ่ะผม
เกมฟรีใน Steam ครับ
ใช่ครับผมเกมฟรีใน Steam เอาต่อไปนะครับโหมดต่อไป <laughs> challenge ต่อไปที่เราจะเล่นนะครับก็คือนะครับ ขอทานนะครับซัดไก่พวกนั้นเลยมาดู part ต่อไปจะเป็นยังไงนะครับโปรดติดตามได้ในน่านอนเล่นเกมนะครับตอนนี้เลยนะครับผมลัคกี้กันทุกคน <laughs> สวัสดีครับ